สินเชื่อเพื่อรายย่อยไม่ต้องส่งต้นนาน 6 เดือน เลือกผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 ปี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Keng KK กับผมเก่งนะครับครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้นะครับอยากจะขอรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยกันกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของสินเชื่อ และการเงินที่ทางผมเนี่ยจะนำมาอัปเดตอยู่เป็นประจำนะครับ เพื่อนๆหลาย ๆ คนนะครับน่าจะมีปัญหานะครับในการขอสินเชื่อ โดยเฉพาะนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยประกอบอาชีพค้าขาย หรือว่าทำธุรกิจขนาดเล็กขนาดย่อมนะครับโดยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเดินเข้าไปขอสินเชื่อที่ธนาคารใช่ไหมครับหลักๆเลยเนี่ยสิ่งที่เขาจะถามเลยนะครับว่าเราเนี่ยมีหลักทรัพย์ในการค้ำประกันไหมมีบ้านมีที่กินหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีเนี่ยก็ไม่สามารถสมัครได้ใช่ไหมครับและในบางครั้งนะครับเขาก็จะถามว่าเราเนี่ยมีสลิปเงินเดือนหรือเปล่า และแน่นอนครับเราเนี่ยประกอบอาชีพค้าขาย หรือว่าทำธุรกิจขนาดเล็กเนี่ยมันจะไปมีสลิปเงินเดือนได้ยังไงใช่ไหมครับโดยตัวสินเชื่อตัวนี้ครับจะตอบโจทย์เลยครับก็คือไม่ใช้ทั้งสลิปเงินเดือน และเราเนี่ยอาชีพค้าขายเนี่ยก็สามารถสมัครได้นะครับและความพิเศษของตัวสินเชื่อตัวนี้เลยนะครับในช่วง 6 เดือนแรกนะครับทั้งเราเนี่ยจะไม่ต้องจ่ายต้นเลยครับเราเนี่ยจ่ายเฉพาะดอกนะครับเหมือนตัวสินเชื่อตัวนี้เขาเข้าใจนะครับคนทำงานค้าขายว่าช่วงแรกใช่ไหมครับที่เราเนี่ยทำธุรกิจหรือว่าค้าขายนะครับอะไรอะไรเนี่ยก็ยังไม่คล่องตัวมากนะครับเขาเข้าใจในจุดนี้เลยนะครับก็เลยใน 6 เดือนแรกเนี่ยให้เราเนี่ยจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยครับก็ค่อนข้างสะดวกนะครับสำหรับเราเนี่ยเราจะได้นำเงินนั้นนะมาหมุนใช้ในธุรกิจเราเนี่ยได้เยอะยิ่งขึ้นไงครับและหลังจากหมดช่วง 6 เดือนไปนะครับเราเนี่ยก็จะจ่ายตามยอดที่เขากำหนดนะครับโดยยอดเนี้ยจะตัดทั้งต้นและก็ดอกนะครับในส่วนของจำนวนยอดนะครับจะขึ้นอยู่กับวงเงินครับว่าเราเนี่ยเอาวงเงินไปเท่าไหร่ และเลือกผ่อนชำระที่เท่าไหร่นะครับในส่วนของวงเงินอนุมัติครับเราสามารถได้รับอนุมัติสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 1 ล้านบาทเลยนะครับก็วงเงินค่อนข้างสูงเลยนะครับในส่วนของระยะเวลาในการผ่อนชำระครับเราเนี่ยสามารถเลือกผ่อนชำระได้นะครับและเราเนี่ยสามารถเลือกผ่อนชำระได้นานสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 10 ปีเลยนะครับก็ระยะเวลาเนี่ยค่อนข้างนานเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเลือกผ่อนชำระยิ่งนานนะครับแสดงว่าค่างวดที่เราต้องผ่อนในแต่ละเดือนเนี่ยก็จะยิ่งน้อยนะครับทำให้เราเนี่ยมีเงินเพียงพอในการหมุนใช้ในธุรกิจเนี่ยแต่ละเดือนด้วยนะครับแต่ก็จะตามมากับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยที่อาจจะสูงขึ้นนะครับเพราะเราเนี่ยกินต้นไปน้อยนะครับเพราะฉะนั้นในจุดนี้นะครับอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองชั่งใจดูนะครับว่าแบบจะจ่ายดอกเบี้ยน้อย โดยการจ่ายค่างวดเยอะ หรือว่าเลือกแบบดอกเบี้ยแบบเยอะๆก็ได้นะแต่ว่าขอผ่อนแบบนานๆนะครับอันนี้แล้วแต่ทางเพื่อนๆตัดสินใจเลยนะครับโดยตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับจะเป็นสินเชื่อของธนาคารออมสินครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยได้เลยครับไม่ใช่แก๊งมิจฉาชีพแน่นอนครับโดยตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับจะมีชื่อว่าสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำสำหรับวิสาหกิจชุมชน และธุรกิจรายย่อยครับซึ่งตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับทางเราเนี่ยจะสามารถสมัครได้นะครับก็ต่อเมื่อทางเราเนี่ยอยู่ใน 2 กลุ่มอาชีพนี้นะครับกลุ่มแรกเลยนะครับเราเนี่ยจะต้องเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับที่ได้รับการสนับสนุนหรือส่งเสริมจากทางภาครัฐนะครับกับกลุ่มที่2นะครับเราเนี่ยจะต้องเป็นธุรกิจรายย่อยนะครับธุรกิจรายย่อยเนี่ยก็ไม่ใช่ว่ารายย่อยแบบไหนก็ได้นะครับจะเจาะกลุ่มเข้าไปอีกครับในส่วนของธุรกิจรายย่อยนะครับจะแตกออกมาเนี่ยเป็น 3 ธุรกิจนะครับ ธุรกิจแรกนะครับเกี่ยวกับการท่องเที่ยวครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำเกี่ยวกับเรื่องของท่องเที่ยว ไม่ว่าในส่วนของโรงแรมไกด์ทัวร์หรือว่ามัคคุเทศก์อันนี้ก็สามารถสมัครได้ครับกลุ่มย่อยที่2เลยนะครับก็คือในเรื่องของการแพทย์ครับพอได้ยินเรื่องการแพทย์เนี่ยเราอาจจะแบบว่าเอ้ยต้องเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่หรอหรือว่าต้องมีอะไรใหญ่โตหรือเปล่าความจริงแล้วไม่ใช่นะครับคำว่าการแพทย์ในที่นี้นะครับจะรวมถึงครับการนวดเพื่อบำบัดการนวดแบบนวดแผนไทยการทำสมุนไพรไทยนะครับรวมถึงนะครับการดูแลผู้ป่วยหรือว่าการดูแลคนชราเนี่ยก็รวมถึงในกิจกรรมนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีการดูแลคนป่วยอยู่นะครับหรือว่ามีการดูแลคนชราเนี่ยก็สามารถสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ได้เช่นกันครับธุรกิจที่3นะครับก็คือจะเป็นศูนย์อาหารนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเปิดร้านอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดกลางหรือขนาดใหญ่นะครับก็สามารถยื่นเรื่องสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น2ธุรกิจหลักนะครับแล้วก็3ธุรกิจย่อยนะครับที่เราเนี่ยสามารถยื่นเรื่องสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับในส่วนของช่องทางการสมัครนะครับของตัวสินเชื่อตัวนี้ณปัจจุบันนะครับจะมีอยู่ช่องทางเดียวครับก็คือทางเราเนี่ยจะต้องเดินทางไปที่สาขาของธนาคารออมสินนะครับแล้วก็แจ้งความประสงค์นะครับกับทางพนักงานว่าเราเนี่ยอยากจะสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยพนักงานก็จะเดินเรื่องสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ให้กับทางเราครับโดยตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับด้วยความที่ว่าเป็นสินเชื่อโครงการพิเศษนะครับไม่ใช่ว่าเราเนี่ยจะสมัครเมื่อไหร่ก็ได้นะครับจะมีขอบเขตนะครับระยะเวลาในการยื่นขอสินเชื่ออยู่นะครับโดยตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับเราเนี่ยจะต้องยื่นขอสินเชื่อเนี่ยภายใน 30 ธันวาคม 2568 นะครับหรือจนกว่าวงเงินของสินเชื่อเนี่ยจะหมดนะครับในส่วนของวงเงินสินเชื่อนะครับก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเขากำหนดนะครับหรือว่าอนุมัติวงเงินสินเชื่อเนี่ยมาแล้วอยู่ที่ 1,000 ล้านบาทนะครับแล้วก็จะปลีกย่อยนะครับในแต่ละสาขาธุรกิจด้วยนะครับว่าแต่ละธุรกิจเนี่ยก็จะใช้วงเงินเนี่ยที่ไม่เท่ากันนะครับถ้าเกิดว่าเราอยู่ในธุรกิจนั้นบังเอิญวงเงินหมดเนี่ยเราก็จะไม่สามารถสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับถึงแม้วงเงินภายรวมเนี่ยวงเงินแบบยอดรวมเนี่ยจะเหลือก็ตามนะครับ ซึ่งใน 3 กลุ่มธุรกิจนะครับจะได้รับวงเงินเนี่ยที่ไม่เท่ากันครับกลุ่มแรกเลยเนี่ยกลุ่มท่องเที่ยวครับจะได้รับวงเงินเนี่ยอยู่ที่300ล้านบาทถ้าเกิดว่าเกินเนี่ยเราก็ไม่สามารถสมัครได้ครับกลุ่มที่2นะครับกลุ่มการแพทย์เนี่ยก็วงเงินเนี่ยจะอยู่ที่300ล้านบาทเท่ากันเลยนะครับถ้าเกิดว่าเกินเนี่ยเราก็ไม่สามารถสมัครได้กลุ่มที่3นะครับกลุ่มสุดท้ายกลุ่มศูนย์อาหารนะครับเกี่ยวกับธุรกิจอาหารเนี่ยวงเงินเนี่ยจะเยอะกว่าเขาครับอยู่ที่400ล้านบาทครับถ้าเกิดว่าเกินเนี่ยก็สมัครไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ โดยภาพรวมนะครับตัวสินเชื่อตัวนี้ก็จะมีจุดเด่นอยู่หลายจุดเลยครับจุดแรกเลยนะครับก็คือในช่วงของ 6 เดือนแรกเนี่ยเราเนี่ยไม่ต้องจ่ายต้นเลยนะครับจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยครับทำให้เราเนี่ยมีเงินนะครับมาหมุนใช้ในธุรกิจเนี่ยค่อนข้างดีเลยครับยิ่งช่วงแรกๆของธุรกิจเนาะหลายๆคนน่าจะเข้าใจครับว่าสภาพคล่องการเงินเนี่ยไม่ค่อยดีนักใช่ไหมครับซึ่งตรงเนี้ยตอบโจทย์มากๆเลยครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากทำธุรกิจนะครับหรือว่าอยากเริ่มธุรกิจนะครับจุดเด่นอย่างต่อมาเลยนะครับก็คือในเรื่องของระยะเวลาในการผ่อนชำระครับเราเนี่ยสามารถเลือกผ่อนชำระได้นานสูงสุดเนี่ยถึง 10 ปีเลยนะครับเวลาเนี่ยค่อนข้างนานเลยนะครับและอย่างที่แจ้งนะครับถ้าเกิดว่าระยะเวลาการผ่อนชำระเนี่ยยิ่งนานเท่าไหร่นะครับค่างวดที่เราผ่อนในแต่ละเดือนเนี่ยก็ยิ่งน้อยครับเพราะถูกหารเฉลี่ยมาแต่ละเดือนยิ่งเยอะเนาะอันนี้ก็จะเป็นจุดดีนะครับถ้าเราเนี่ยหมุนเงินได้ทันด้วยนะครับ แต่ว่าตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับก็จะมีจุดพิจารณาอยู่จุดหนึ่งครับก็คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่อยู่ใน 3 ธุรกิจที่เขากำหนดเนี่ยก็จะไม่สามารถยื่นเรื่องสมัครได้นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเปิดร้านขายของชำนะครับร้านขายของชำเนี่ยมันอารมณ์เหมือนแบบ โชห่วยนะครับหรือว่าซื้อมาขายไปใช่ไหมครับอันเนี้ยก็จะไม่อยู่ใน 3 ธุรกิจหลักนี้นะครับก็เลยไม่สามารถสมัครได้ครับเราเนี่ยอาจจะต้องทำการตรวจสอบก่อนนะครับว่าธุรกิจเราเนี่ยตรงหรือเปล่านะครับถึงจะทำการสมัครจะได้ไม่เสียเวลานะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับได้ลองสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้แล้วนะครับได้หรือไม่ได้ยังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทางเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ผมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ